ช่วงที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีปัญหาติดขัดทำอะไรก็ไม่สำเร็จผลสักอย่าง และเราก็ไปเจอเพจหมอดูไม้เท้าตาทิพย์เห็นรีวิวเยอะ ทุกคนบอกว่าแม่น เราก็เลยลองทักเข้าไปจองคิวดู ก็ได้ดูดวงกับอาจารย์ มาคำแรกก็คือขนลุกเลย ตรงมากรู้ในเรื่องที่เรายังไม่ได้บอกเลยว่าเรามีปัญหาทั้งเรื่องหนี้สินการงานความรักอาจารย์ก็ทักมาว่าอย่างหนี้สินของเราอะเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะ แต่ว่าหนี้สินของเราเกิดจากการที่เราใจดี เราให้คนอื่นหยิบยืมไปค้ำประกันให้คนอื่น ใช่ค่ะ คือเราทำแบบนั้นหมดเลย แต่เราไม่ได้บอกอาจารย์เลยว่าเราทำแบบนั้นจนเราต้องเป็นหนี้เป็นสินเราติดขัดทุกอย่างไปหมดเลย ในเรื่องที่ทำให้อึ้งที่สุดก็คือ เราไม่ได้บอกอาจารย์ว่าเรามีน้องสาวแต่อาจารย์พูดเรื่องน้องสาวขึ้นมาเลยว่า น้องสาวจะไปทำงานก็ให้ไปเลยนะ น้องไปได้ดี น้องไปได้ ได้ไปทำงานจริง ๆ ที่บ้านก็คือให้น้องไป ส่วนเรื่องของเราก็ตั้งใจเดินหน้าทำงานต่อไป เดี๋ยวหนี้สินก็จะค่อยๆดีขึ้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือหนักแน่นไม่ให้คนอื่นหยิบยืมเหมือนที่ผ่านมาแล้ว ทุกๆอย่างก็จะผ่านไปตามที่อาจารย์แนะนำอาจารย์ก็จะมีดูเรื่องชื่อพลังของชื่อกับนามสกุลให้เราด้วยเบอร์โทรนี้เข้ากับเราไหมดีกับเราไหมเลขตัวไหนดี เลขตัวไหนเป็นหนี้สินที่จะนำพาเข้ามาให้เราแม่นค่ะ ตรงมากรู้ทุกอย่างเรื่องที่เราไม่เคยได้บอกเลย ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรอาจารย์เลย แต่รู้หมดจะทำตามที่อาจารย์แนะนำมา ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว คุยกับอาจารย์สบายใจขึ้นมากค่ะ สบายใจจริง ๆ อาจารย์ช่วยหาทางแก้ไขหาทางออกในสิ่งที่เรามืดอยู่นะคะ